วันเช็งเม้ง ความกตัญญูที่มากกว่าการไหว้เจ้า ในเดือนเมษายนของทุกปี จะมีวันหนึ่งที่ลูกหลานชาวจีนทั่วโลก ต่างพร้อมใจกันเดินทางไปยังสุสานของบรรพบุรุษ ไม่ใช่วันหยุดราชการ ไม่ใช่งานเฉลิมฉลอง แต่เป็นวันที่เรียกว่า วันเช็งเม้ง หรือควิงหมิง Festival วันที่ความทรงจำ ความกตัญญู และจิตวิญญาณของครอบครัวถูกรวมไว้ในพิธีเดียวกัน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักวันเช็งเม้งให้ลึกกว่าแค่การไหว้เจ้า มองผ่านมุมความเชื่อ และยังรวมถึงมุมวิทยาศาสตร์ที่อาจทำให้คุณเซอร์ไพรส์ เชงเม้งคืออะไร เชงเม้งเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วคำว่าเช้ง แปลว่าใส บริสุทธิ์ เม้ง แปลว่าสว่าง แจ่มชัด รวมความหมายได้ว่า ฤดูที่อากาศแจ่มใสและบริสุทธิ์ ซึ่งสอดคล้องกับช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิของจีนพอดี เทศกาลนี้ตรงกับวันที่ 4-6 เมษายนของทุกปี เป็นโอกาสที่ลูกหลานจะเดินทางไปสุสานบรรพบุรุษ เพื่อทำความสะอาดสุสาน ถวายของไหว้ จุดธูปเผากระดาษเงินทอง และแผ่เมตตาให้ผู้ล่วงลับ แต่มากกว่าพิธีการ นี่คือการเชื่อมโยงจิตใจของคนเป็นกับคนตาย ผ่านรากเหง้าที่ไม่เคยหายไปจากสายเลือด มุมความเชื่อ พลังแห่งความกตัญญู คนจีนโบราณเชื่อว่า การที่ลูกหลานไม่ลืมบุญคุณบรรพบุรุษ จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง สุสานที่สะอาดบ่งบอกว่ามีลูกหลานดี การไหว้อย่างเคารพแสดงออกถึงจิตใจที่ไม่ลบหลู่ การเผากระดาษเงินทอง เปรียบเหมือนส่งของให้บรรพบุรุษใช้ในโลกหลังความตาย บางครอบครัวเชื่อว่า ถ้าปีไหนไม่ได้มาไหว้เชงเม้ง อาจเกิดอุปสรรคในบ้าน เช่น ธุรกิจไม่ดี เจ็บป่วย หรือมีเคราะห์ ความเชื่อนี้อาจไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ แต่ก็เป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้คนรุ่นหลังไม่ลืมคนที่ล่วงลับ เพราะในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็ว ความกตัญญูคือสิ่งที่ควรหยุดเพื่อระลึก แล้ววิทยาศาสตร์คิดยังไงกับวันเชงเม้ง มาดูมุมวิทยาศาสตร์กันบ้าง 1. การทำความสะอาดสุสาน คือการดูแลสิ่งแวดล้อม การถอนหญ้า กวาดขยะ และจัดระเบียบพื้นที่สุสานช่วยลดแหล่งสะสมเชื้อโรค บางพื้นที่ที่ปล่อยให้รกร้างอาจเป็นแหล่งยุง หนู หรือสัตว์มีพิษ วันเชงเม้งจึงเหมือน Big Cleaning Day ประจำปีของบรรพบุรุษ 2. การรวมญาติคือพลังของสายสัมพันธ์ งานเช็งเม้งคือช่วงเวลาที่ญาติญาติได้กลับมาเจอกัน แม้ไม่ใช่ปีใหม่ แต่สำหรับบางครอบครัว นี่คือการรวมตัวที่แท้จริง จากมุมมองของจิตวิทยา การมีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดี มีผลโดยตรงต่อสุขภาพจิต ช่วยลดความเครียด ความเหงา และเสริมภูมิคุ้มกันทางใจ 3. พิธีกรรมที่ช่วยให้ปล่อยวาง การกราบหลุมศพ จุดธูปหรือเผากระดาษ หลายคนอาจมองว่างมงาย แต่จากมุมมองของจิตวิทยา สิ่งเหล่านี้คือจุดหยุดเหนี่ยวทางใจ มันช่วยให้เรารู้สึกว่าได้ทำหน้าที่แล้ว จิตใจจะสงบ เบา และพร้อมปล่อยวางความเศร้า 4. กลิ่นธูปคือกลไกกระตุ้นสมอง กลิ่นหอมของธูปและดอกไม้ที่ใช้ในพิธี ช่วยกระตุ้นสมองส่วน limbic system ซึ่งเกี่ยวข้องกับความทรงจำและอารมณ์ นั่นอาจเป็นเหตุผลว่า พอได้กลิ่นธูปเราจึงนิ่งและย้อมนึกถึงผู้จากไปเสมอ แล้วเช็งเม้งจำเป็นไหมสำหรับคนรุ่นใหม่ ในยุคที่เรามีเทคโนโลยีเชื่อมต่อกันด้วยมือถือ บางคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมต้องไปสุสานทำไมไม่แค่คิดถึงบรรพบุรุษได้ไหมคำตอบคือ คุณไม่จำเป็นต้องทำตามทุกพิธี แต่หากคุณเข้าใจความหมายของเชงเม้ง คุณจะรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การไหว้ แต่คือ การทบทวนตัวเองว่าเรามาจากไหน การรู้คุณของผู้ล่วงลับ และการมองชีวิตว่าไม่มีอะไรอยู่ตลอดไป สรุป เชงเม้งคือวันแห่งความทรงจำและความกตัญญูที่สืบทอดมาได้นานนับพันปี เพราะมันทำให้มนุษย์ไม่ลืมรากเหง้าของตนเอง ไม่ว่าคุณจะไหว้หรือไม่ไหว้ ไม่ว่าคุณจะถือธรรมเนียมแค่ไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณยังระลึกถึงผู้ล่วงลับอย่างเคารพอยู่หรือไม่ และคุณใช้ชีวิตวันนี้ให้พ่อแม่ภูมิใจได้หรือยัง ถ้าคำตอบคือใช่ คุณก็ได้ทำเชงเม้งในแบบของคุณแล้วเช่นกัน